เรื่องกฎหมายยาเสพติดนะครับเมื่อปลายปี ที่แล้วนะครับเมื่อเดือนน่าจะเป็นเดือนธันวานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีกฎ แล้วก็มีประกาศของคณะกรรมการต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากำหนดวิธีการนะครับในการขับเคลื่อนให้มีศูนย์ตรงนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นณตอนนี้คือศูนย์คัดกรอง นะครับซึ่งทางท้องถิ่นจะต้องไปแต่งตั้งในทุกตำบลนะครับแล้วก็อีกศูนย์หนึ่งนะครับหลังจากที่คัดกรองแล้วก็นำตัวเขาไป ศูนย์บำบัดแล้วดิหลังจากจบภารกิจในการบำบัดฟื้นฟูแล้วเนี่ยก็ไปฟื้นฟูในด้าน สภาพชีวิตของเขานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของท่านนายกมาเป็นหัวหน้าทีมเป็นหัวหน้าศูนย์ศูนย์คัดกรองนั้นก็จะมีหัวหน้าศูนย์เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นท่านปลัดหรือว่าผอ.รพสตนะครับซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ที่ อบจ.กันทุกแห่งนะครับสองร้อยสี่สิบแปดแห่งด้วยกันนะครับตอนนี้ภารกิจหลังจากที่กำลังขับเคลื่อนในเรื่องการถ่ายโอนกันยัง ยังดำเนินการกันอยู่ในเรื่องทรัพย์สินในเรื่องคนก็ตามตอนนี้ภารกิจใหม่เลยของทางอบจ.ที่เกี่ยวข้องกับรพสต.ก็คือ ศูนย์คัดกรอง นะครับซึ่งเขาก็มีเจ้าที่ไปอบรมแล้วนะครับแล้วก็จะมีการขับเคลื่อนตามระบบของเขาต่อไป นะครับอันนี้ ผมขออนุญาตให้อันนี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญที่เราจะต้องร่วมร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็บูรณาการกับทุกส่วนนะครับฝ่ายตำรวจฝ่ายปปสนะครับฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าพม.ของกรมเรานะครับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงศึกษา นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมขอเชิญทางหัวหน้าสุพจน์ครับครับเชิญครับ
ดูเวลาแล้วก็ คนอยู่ไกลก็อดทนนิดนึงนะครับ เราจะพยายามเอาสั้นที่สุดนะครับ เพราะว่าหนังสือสั่งการเนี่ยเราได้แจ้งไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาแล้วนะครับ เป็นเป็นหนังสือสั่งการของกระทรวงนะครับ วเจ็ดห้าสองสามลงวันที่ เจ็ด ตุลานะครับ แต่ว่าทางจังหวัดแจ้งไปวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับ ในส่วนของเราที่จะเกี่ยวข้องนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องใหม่เลย เพราะว่าประมวลกฎหมายยาเสพติดออกมาใหม่ เพิ่งบังคับใช้ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนี่เองนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำในส่วนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองท้องถิ่นเราก็คือการจัดตั้งศูนย์คัดกรองยาเสพติด ตอนนี้นะครับ เท่าที่ตรวจสอบดูในทะเบียนในการลง Google Form ของ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ที่เราแจ้งไปภายภายหลังนะครับ ปรากฏว่า ท้องถิ่นเรารวมกับ รพสตนะครับ ได้ลงทะเบียนเพื่อจัดตั้งศูนย์คัดกรองในเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งนะครับ ของเราต้อง กฎหมายนะครับ คือบังคับเลยนะครับ บังคับว่าหรือขอความร่วมมือเนี่ยให้มีศูนย์คัดกรองระดับท้องถิ่นในระดับตำบลนะครับ ตำบลก็คือองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ อ่า ต้องมีทุกแห่งของเรายังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็ตัวนี้ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับ ให้เรานะครับประสานกับรพสตนะครับ รพสตในพื้นที่ซึ่งตอนนี้ถ่ายโอนมาอยู่ที่อบจขอนแก่นหมดแล้วนะครับ เพื่อจัดตั้ง ศูนย์คัดกรองยาเสพติด ซึ่งควรนะครับควรผมใช้คำว่าควรนะครับ ควรจะให้ปลัดท้องถิ่นนะครับ เป็นหัวหน้า หัวหน้าศูนย์คัดกรองนะครับ เพื่อเนื่องจากว่า ในการจัดตั้งศูนย์คัดกรองเนี่ย เราจะต้องมีการตั้งงบประมาณในการซื้อ ซื้อ ชุดตรวจชุดทดสอบการตรวจสารเสพติดนะครับ ถ้าเราไม่เป็นหัวไม่เป็นเฮดเนี่ยมันก็จะบริหารลำบากนะครับ เราเข้าไปเลยดีกว่านะครับ ให้ให้ท่านปลัดท้องถิ่นนะครับ หรือผู้ที่ ท่านนายกมอบหมายก็ได้ แต่ให้คน ผมแนะนำว่าควรเป็นคนท้องถิ่นนะครับ เพราะเราจะต้อง เกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณด้วยนะครับ ครับศูนย์คัดกรองเนี่ยนอกจากหัวหน้าเขาให้เลือกสองอย่างก็จริงนะครับ เป็นผอ.รพ.สต.ก็ได้ หรือเป็นปลัดท้องถิ่นก็ได้ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายก็ได้ ก็จะต้องมีเจ้าที่สาธารณสุข แล้วก็บุค บุคคลที่ได้รับการอบรม เท่าที่ผมประสานนะครับ ประสานกับสสจขอนแก่นเนี่ย ปรากฏว่ามีอำเภอเดียวนะครับ ที่ไม่ส่งคนอบรมเลย นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะประสานหลังไมค์นะครับ อำเภอไม่อยากบอก นะครับ แล้วรายชื่อนี้ทางทางจังหวัดเนี่ยได้ได้ส่งให้ให้ทางทางท้องถิ่นเราหมดแล้วนะครับ ว่ามีใครผ่านการอบรมมาบ้าง นะครับ คนที่จะอยู่ในศูนย์คัดกรองตัวนี้ได้จะต้องผ่านการอบรม โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเขาก็ได้อบรมในช่วงเดือนกันยาปีที่ผ่านมาเรียบร้อยไปแล้วนะครับ มีรายชื่อมีอะไรหมดนะครับ เราเราแจ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็สถานที่นะครับ สถานที่ต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อเพื่อความสะดวกนะครับ เพื่อความสะดวกในเมื่อมีรพสตในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยก็ให้ให้รพสตนั่นแหละเป็นสถานที่เพราะ เพราะเงื่อนไขของการตั้งศูนย์คัดกรองจะต้องมีสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเท เอ่อ เอ่อเอ่อคนไม่พลุกพล่านนะครับ มีความปลอดภัยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีมีห้องสำหรับตรวจ ตรวจผู้ติดยาเสพติดอย่างเงี้ยครับ หรือเก็บรักษาปัสสาวะอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย รพสตเนี่ยเขามีสถานที่ที่พออยู่แล้วนะครับ เพียงพออยู่แล้ว ยกเว้นว่าเขาติดขัด นะครับ ติดขัดบางอย่าง เราเราก็อาจใช้สถานที่อื่นนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาของแต่ละวันนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องรายงานเข้าส่วนกลางนะครับ แล้วก็จะเริ่มเปิดให้กรอกข้อมูลได้ก็คือ สิบหกจุดสามศูนย์ จนถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ของวันรุ่งขึ้นนะครับ จะเป็นลักษณะวนลูปแบบนี้นะครับ ท่านท่านดูเอานะครับ นะครับ หน้าที่และอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะอยู่ใน ในศูนย์คัดกรองก็เช่นแบบคัดกรองหรือชุดทดสอบเครื่องวัดหรือโปรแกรมข้อมูลตัวนี้ เราเราเป็นหน้าที่ของเรานะครับ ท้องถิ่นจะต้องทำทีนี้นะครับ ศูนย์คัดกรองเราเนี่ยไม่มีหน้าที่ในการปราบปรามนะครับ เราเราจะทำหน้าที่ลักษณะที่ว่า ทาง เจ้าพนักงานปปสหรือตำรวจนะครับ ที่เขาที่เขาไปตรวจหรือว่าก็สงสัยว่าใครติดสารเสพติดนะครับ เขาจะส่งส่งตัวมาที่ศูนย์คัดกรองระดับท้องถิ่นนะครับ เพื่อตรวจสอบหายาเสพติด นะครับ หาสารเสพติด เราก็จะมีหน้าที่ในการ ไปประเมินนะครับว่าเขาติดยาเสพติดไหม มีอาการมีความรุนแรงขนาดไหนนะครับจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องส่งต่อนะครับ ก็ให้คนที่ผ่านการอบรมในศูนย์นั่นแหละครับ เป็นคนดูนะครับ แล้วก็จะส่งต่อไปที่สถานพยาบาลยาเสพติด นะครับ หรือศูนย์ฟื้นฟูนะครับ อันนี้ อันนี้คือศูนย์แรกที่เราต้องทำนะครับ ศูนย์ที่สองก็คือศูนย์ฟื้นฟู สภาพทางสังคม ตัวนี้จะเป็นลักษณะ หลังจากที่เขาออกจากสถาน รักษายาเสพติดเรียบร้อยแล้ว มีใบรับรองออกมาเนี่ย เราก็จะต้องมาฟื้นฟูเขานะครับ ทั้งในหลายๆด้านนะครับ ทั้งส่งเสริมในเรื่องการศึกษาทางด้านสังคมการที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ที่จะเป็นหน้าที่ของเรา ตัวตัวนี้อย่าง อย่างที่ท่านท้องถิ่นจังหวัดได้นำเรียนทุกท่านแล้วนะครับ คนที่จะเป็น หัวหน้าศูนย์ก็คือท่านนายก ระบุเลยนะครับ ขอระบุนะครับตามกฎหมายเลยให้นายกองค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือนายกเทศมนตรี และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นหัวหน้าศูนย์นะครับ มีรองนายกเป็นรองเป็น รองหัวหน้าศูนย์ มีปลัดนะครับ มีส่วนราชการภายใน อำเภอนะครับ ภายในภายในตำบลนะครับ ร่วมเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ศูนย์ฟื้นฟูนะครับ ครับหลักๆก็จะ มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่อยาก ให้ท่านเสียเวลามากนะครับ ยังไงผมผมรบกวนหน่อยก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องการสมัครทั้งสองศูนย์นะครับ ทั้งศูนย์คัดกรอง ผู้ติดยาเสพติดนะครับ กับศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ตัวนี้เราเราสมัครผ่านระบบ Google Form นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมดูแล้วทุกอำเภอนะครับ มีการเคลื่อนไหวในการสมัครแล้ว แต่ยังไม่ครบเท่านั้นเองนะครับ มีเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งที่เขาเร่งรัดมานะครับ แล้วก็เราต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมายยาเสพติดด้วยนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ เอาสั้นๆ ดูหน้าจอคงไม่คงไม่เห็นนะครับ มันไกล คงเห็นแต่เป็นสีสีอะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหม เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องน้องบุ๋มพูดต่อนะครับ
ค่ะก็กับสวัสดีนะคะท่านผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ สำหรับบุ๋มนะคะขออนุญาตเสริมทางท่านผอ.สุพจน์ในในฐานะของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านยาเสพติดของสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปที่ตรงประเด็นเลยเพราะว่าหลายคนพอเห็นหนังสือสั่งการเรื่องนี้แล้วก็งงๆเอ๊ะฉันไม่ได้กรอกใน Google Form ทำไมตำบลฉันถึงขึ้นมาแล้ว ต้องต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าเรื่องการจัดตั้งศูนย์คัดกรองเนี่ย บังเอิญว่าจังหวัดมันมีหนังสือไปสองทางมหาดไทยสั่งไปโดยผ่านเราสำนักงานท้องถิ่นจังหวัด ทางสาธารณสุขก็สั่งตรงไปที่ผอผอรพสตเลย อันเนี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่ระดับเราแล้วก็ต้องทางจังหวัดก็ต้องขออภัยในความสับสนแล้วก็ยังไม่ได้คุยกันก่อนนะคะวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งศูนย์คัดกรองแน่นอนมันอาจจะเป็นผลพวงมาจากเหตุ เหตุโศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำพูที่เรารู้นะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเราไม่ได้มีหน้าที่ในการปราบปรามแต่เรามีหน้าที่ในการป้องกัน การจัดตั้งศูนย์คัดกรองเป็นเพียงแค่สเต็ปแรกที่เขาจะก้าวเดินต่อไป ตามหนังสือสั่งการที่ที่ทางเรา มีมีไปถึงทุกท่านนะคะจะเป็นในเชิงของขอความร่วมมือทุกอบท จัดตั้งศูนย์คัดกรองขึ้นมาหนึ่งแห่งสเต็ปแรกที่พวกท่านจะต้องทำหนึ่งท่านเดินไปที่รพสตเพื่อคุยกับผอรพสตก่อน ว่าเราจะใช้สถานที่ไหนเป็นที่ตั้งของศูนย์โดยเขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าหนึ่งเป็นสถานที่ที่มีความปลอดโปร่งสะดวกสบายสามารถ มีที่เก็บชุดตรวจมีที่เก็บปัสสาวะหรือเป็นสถานที่ที่ไม่มีคนพลุกพล่านเพราะเราก็ต้องรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ที่เข้ามาในศูนย์คัดกรองด้วยพอตกลงเรื่องสถานที่กันได้แล้วมาตกลงกันอีกทีว่า ใครจะเป็นหัวหน้าศูนย์ เราจะแต่งตั้งใครบ้างในศูนย์นะคะ อย่างที่ผอ.บอกไปก็คือ ผู้ที่เป็นหัวหน้าศูนย์แนะนำว่าให้เป็นปลัดหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทางท่านนายกมอบหมาย เพราะมันจะพ่วงไปถึงเรื่องการตั้งงบประมาณในปีถัดๆไป นะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีผู้ผ่านการอบรม เป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อย่างน้อยหนึ่งคน ซึ่งทางเราก็ประสานไปทางสสจแล้วเขาให้คำตอบว่าเขาจัดการอบรมไปให้ทั้งหมด ทุกตำบลแล้วยกเว้นอำเภอหนอง พูดได้ไหม <laughs> ยกเว้นยังมีอำเภอหนึ่งอำเภอหนึ่งที่ยังที่ยังไม่มี
น้องอะไรนะ
ที่ยัง <laughs> ที่ยังไม่มีผู้ผ่านการอบรม แต่ถามว่าอำเภอนั้นๆนะคะผู้เป็นอำเภอหนองนาคำสามารถดำเนินการได้เลยไหมดำเนินการได้เลยในขณะนี้ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นขั้นตอนของการยื่นคำขอจัดตั้งศูนย์ ถ้าท่านดูสไลด์นะคะ ท่านจะเห็น ขั้นตอนการจัดตั้งศูนย์หนึ่งให้ท่านยื่นคำขอจัดตั้งศูนย์คัดกรองไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการบำบัดและฟื้นฟูยาเสพติด ซึ่งทางสสจเขาก็อำนวยความสะดวกให้เราอย่างเต็มที่เขาให้ลิงก์มาเป็น Google Form ไม่ต้องส่งเป็น paper ท่านแค่เข้าไปกรอกรายละเอียดเพื่อสมัคร ขั้นตอนการสมัครนั้นนะคะ เขาจะรวบรวมรายชื่อที่ท่านขอตั้ง ซึ่งในนั้นมันจะบังคับให้ท่านใส่ หัวหน้าศูนย์ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ซึ่งสิ่งที่เขาจะดูเขาจะดูว่าเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ชื่อสกุลที่ที่ท่านกรอกมานั้นน่ะ เป็นผู้ผ่านการอบรมหรือยัง เพราะเขามีฐานข้อมูล ถ้าเกิดว่าทุกอย่างองค์ประกอบครบถ้วน เขาจะนำรายชื่อเหล่านั้นเข้า ในที่ประชุมของคณะกรรมการบำบัด รักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ซึ่งเป็นคณะกรรมการของกระทรวงสาธารณสุข อันนี้จะเป็นคณะกรรมการของส่วนกลาง พอผ่านความเห็นชอบปุ๊บ เขาจะประกาศรายชื่อศูนย์คัดกรองในราชกิจจานุเบกษาค่ะ พอประกาศชื่อในราชกิจจาวันถัดไปท่านท่านกลายเป็นศูนย์คัดกรองและ อันนั้นคือ กระบวนการของการจัดตั้งศูนย์คัดกรองมันจะเสร็จสิ้นที่การประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งเขาจะอัปเดตรายชื่อศูนย์ในทุกๆวันนะคะ ท่านท่านสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของสำนักงาน คณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูยาเสพติด ทีนี้ล็อตแรก ล็อตแรกที่เขา ขอขอความร่วมมือเราให้ลงทะเบียนให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบ ซึ่งขยายระยะระยะเวลามาเรื่อยๆจนถึงวันเนี้ย สิบเอ็ดโมงเขาตัดไปแล้ว อันที่กรอกมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งเนี่ย คือเขาตัดไปแล้ว เดี๋ยวเขาเข้าคณะกรรมการแล้วก็ประกาศ และเขาจะเปิดให้ท่านเริ่มลงทะเบียนได้อีกทีในทุกๆวัน ก็คือตั้งแต่ สิบหกจุดสามศูนย์ น.ไปกระทั่งถึง สิบเอ็ดโมงของวันถัดไป เขาก็จะดึงข้อมูลในทุกๆวันเพื่อเพื่อนำเข้าคณะกรรมการของเขานั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดทั้งมวลของการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟู คำถามที่โดนถามมามากที่สุด เทศบาลตำบลกับอบต.อยู่ในพื้นที่ตำบลเดียวกัน ทำยังไง คือเขาเขาขอความร่วมมือแค่หนึ่งตำบลหนึ่งศูนย์ อันนี้คืออย่างน้อยนะคะเขาบอกใช้คำว่าอย่างน้อย แต่ถ้าท่านไม่สะดวกที่จะทำงานด้วยกัน หรือท่านอยากจะมีศูนย์ของท่านอีกต่างหาก ท่านจะสามารถ ตั้งหนึ่งตำบลสองศูนย์ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของทางอบทในพื้นที่ค่ะ จบค่ะ มีคำถามไหมคะ ชัดเจนเนาะ
อ๋อคงไม่มีคำถามนะครับ เดี๋ยวจะให้ทางคุณดารัตน์นะครับ พูดคุยเรื่องสุนัขแมว ที่เพื่อนเรา คนแรกที่ถามมาแล้ว อ่าตอนนี้จะเป็นเรื่องหมาแมวแล้วครับ ก็สั้นๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยท่านผอชูเดชนะครับ จะพูดถึงเรื่องงบประมาณนะครับ เพราะว่าตอนนี้งบประมาณปีหกหกใช้แล้วนะครับ การที่เราไม่ได้ตั้งไม่ได้ทำอะไรไว้ เราจะแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผอชูเดชจะจะคุยให้ฟังนะครับ
สวัสดีค่ะ